วันนี้เรามาทำปลากระพงทอด ผัดมันฝรั่งหม่าล่า นี่มันฝรั่งไทย นี่มันฝรั่งนอกดูดิ
เมืองนอกกลมๆเมืองไทยยาวไงเน้นยาว
ทำไมของกูไม่ค่อยอยากวะ
ฝรั่งก็
<laughs> ผมบอกเลยว่าเมนูนี้เป็นสุดยอดกับแกล้ม หลายหลากหลาย texture นะตอนนี้ พอทุกอย่างสุกแล้วเนี่ย เราทำอะไรก็ง่ายหมดนะน่ากินไหม
เออ
คุณดูปลาคุณดูปลา กินมันฝรั่งมีแบบหม่าล่า สวัสดีครับ COOKKIMAO วันนี้วันนี้ทำอะไรดีวะ
แจกสูตรเหรอหรือไปเที่ยว
ทำอะไรก็ไม่ดูกันทำอะไรก็ไม่ชอบต้องไปเที่ยวต่างจังหวัดอย่างเดียว <laughs> งานก็จะท่วมหัวตายน้อยใจจริงๆทำอะไรดีอะวันนี้
ลองเล่นเกมไหมล่ะกูไปเจอเขาเล่นกันแบบเหมือนเกมสุ่มอย่างเงี้ยเหมือนสุ่มกล่องเหมือนสุ่ม
เกมอะไร
art toy อ่ะอันนี้เราเป็นสุ่มว่าทำเมนูอะไรดี
Black Box เหรอเรียก
เอออารมณ์อารมณ์นั้นอ่ะ
แล้วส้มเล่นยังไงอ่ะ
ก็เดี๋ยวเราเป็นสัญชาติอาหารก่อนหนึ่ง
อ่า
แล้วก็โปรตีนไหม
อ๋อคือสุ่มรูปแบบ
อ่า
โปรตีนแล้วก็อะไร carb ไหม
เอาผักหรือ carb แล้วแต่
carb กับผัก
อ่าโอเค
สามอย่างเอาเลยไหม
อย่างนั้นอย่างแรกก่อน
คุณส่งให้คุณส่งให้ผมดีกว่า
อย่างนั้นอันนี้อันนี้อย่างแรกเป็นนี่อ่าอ่าสัญชาติ
อ่ะ เฮ้ยสัญชาติเหรอ กดไงเนี่ย
กดตรงกลาง
มียุโรปไทยญี่ปุ่นจีน โอ้โหเป็นไงกูชีวิตโตที่เมืองจีนจริงๆกู อาหารจีนนะครับแล้วอะไรอีกอ๋อนี่คือโปรตีนใช่ไหม
เป๊ะ ใช่
มีเนื้อวัวเนื้อหมูเนื้อปลาเนื้อไก่เต้าหู้ไป
อ่าไปดูซิ
เอาแบบเอาแบบเรียวๆเลยนะ โอ้โห
ปลาว่ะ
ปลาอาหารจีนโอ้โหเข้าทางแล้ว
อุ้ยง่ายดิปลาอาหารจีน อ่ะต่อไปเป็น
แล้วสุ่มอะไรอีก carb ไหม
ครับครับ
carb นี่ทำให้ยากนะเผื่อโดดไปมักกะโรนี
ไป
เฮ้ยแต่มักกะโรนีก็ไม่จีนแต่ต้องทำให้จีนใช่ไหม
ใช่
อ่าโอเคโอ้ครับคุณเล่นผมหนักเลยนะมีข้าวมีราเมงสปาเกตตี้มันฝรั่งแล้วก็ขนมปังคือถ้าให้ผมให้ผมทำง่ายๆก็คือข้าวถูกไหม
ใช่ข้าวง่ายไป
อ่ะเราต้องดูผมเป็นคนดวงดีผมบอกให้ผมว่าผมได้ข้าวใช่ป่ะ ไม่ได้ได้สัตว์เฮ้ย
อุ้ย
หนักเลยนี่
มันฝรั่งปลาอาหารจีนก็ได้ได้อยู่นะ
มันฝรั่งป่ะเฮ้ยมันมีต้มมันฝรั่งอยู่
เออเยอะอยู่นะ
เออได้อยู่ผัดมันฝรั่งได้อยู่
เออเออลองดิ
แล้วอะไรเมื่อกี้ปลาได้ปลากับอะไรนะ
ได้ปลามันฝรั่งอาหารจีน
อ๋อโอเคมีอีกวะ พอยัง
เออพอแล้วแหละแค่นี้แหละสามตัวพอ
อ่ะพอเลยนะปลามันฝรั่งอาหารจีนมาดูกันครับว่าจะได้เป็นเมนูอะไรแต่วันนี้เรามาซื้อของกันที่แมคโครบางบอนครับไป
เอาอะไรก่อนอ่ะอย่างแรก
ปลาไหม
ดูโปรตีนก่อนเลยใช่ไหม
ฮะ
ดูโปรตีนก่อนเลยนะ
ใช่หุ้ยใครอะโอ้โหเชฟออฟไปทุกที่ ไปดูปลากันดีกว่าที่นี่น่าจะปลาเยอะ
เอาปลาอะไรอ่ะแซลมอนไหม
เอาเป็นปลาท่องโกะได้ไหม
เอาดิ
หรือปลากระป๋องได้ไหมอ่ะไม่ผิดกฎนะ
อ่ะก็ก็ปลาก็ปลาได้ได้อยู่
ปลากระป๋องปะล่ะ
เอาดิเอาไปดิไป <laughs>
<laughs> คิดถึงเมนูนั้นใช่ไหมมันฝรั่งเส้นใช่ไหม
เออที่เราไปกินกันอร่อย
เขาชอบคนจีนเขาชอบกินผัดผัดมันฝรั่งเส้นกันนะ
ใช่ใช่แล้ว top ด้วยปลาได้ป่ะ
แต่มันก็จืดๆหน่อยนะ
เราก็ปรุงให้เป็นอีกรูปแบบนึงแต่เป็นเส้นเส้นแบบนั้นไง
แล้วถ้าปลาล่ะไปโปะบนปลา
เออปลาเป็นชิ้นปลาไปทอดแล้วโปะอ่ะ
ใช่หรือเปล่ามั่วซั่วอะไรโป้ง
<laughs> ลองดูเอาไงเอาปลาอะไร
เอาปลาอะไรก่อนดีกว่าปลาพงไหมง่ายๆปลาดุกโหยากอีกซีบาสนี่แหละ
ปลาดุกดีกว่าไป ไปไปไปหยิบหยิบ
เอะอะ เอาปลาไปสักตัวหนึ่งเดี๋ยวไปแล่แล้วดูแล่ยังไงนะ
สดเปล่าเนี่ย
อะไรนะ
สดเปล่า
ไม่สดหรอกถ้าสดไม่ตายหรอกไอ้เหี้ย
<laughs>
น่าจะโดนเนี่ยตรงนี้ดูตาขุ่นด้วยเนี่ย <laughs> หยอกหยอกหยอกสดอยู่
อ่า
ปลาสดนะเนื้อแน่นเลยเดี๋ยวเราเอาไปผัดดีกว่าเอาไปทอดแล้วไปผัดใส่มันฝรั่งหม่าล่าไปครับลุย แล้วต่อมาครับก็แน่นอนครับมันฝรั่ง
ใช่
มันฝรั่งทำไมเขาเรียกมันฝรั่งวะ
มาจากฝรั่ง
เพราะมันเป็นมันของฝรั่งใช่ไหม
อืม
นี่มันฝรั่งไทย นี่มันฝรั่งนอกดูดิกูเพิ่งรู้เนี่ยอ๋อนี่คือปลูกในเมืองไทย
ต่างกันยังไงเนี่ย
นี่ปลูกเมืองนอกดูดิไซส์
เมืองนอกกลมๆเมืองไทยยาวไง
เออ อ๋อจริงวะ
เห็นยาว
ทำไมของกูไม่ค่อยอยากวะ <laughs> แล้วคุณว่าไหนอร่อยกว่ากันเฮ้ยเรางงเหมือนกันนะ
ฝรั่งหรือเปล่า ราคาไทยแพงกว่าด้วยว่ะ
แพงกว่าประมาณสองบาทเราลองทั้งสองอย่างเลยไหม
อ่าอ่าลองดู
ไปลองดูว่าไหนอร่อยกว่ากันเอาไหมดีไหม
อืม ได้ได้ไปเทียบเปรียบเทียบด้วย
อ่าลุย จัดไปครับมาครับถ้าเกิดจะทำพวกผัดพริกของหม่าล่านะต้องซื้อหลายตัวเนี่ยครับฮาวาเจียวสีเขียวเท่านั้นไม่งั้นไม่ชาปาปริก้าซื้อไปผงกระเทียมซื้อไป พวกนี้ไม่ได้ซื้อแล้วทิ้งเลยนะก็คือใช้กันไปยาวๆนะครับอีกตัวหนึ่งที่ผมอยากได้ก็คือมันจะเป็นน้ำมันหม่าล่านะไม่รู้ที่นี่มีเปล่าคือผมบอกก่อนนะเมนูนี้เนี่ยทำง่ายๆกินกับแกล้มโคตรเพลินสำหรับมันฝรั่งปลาทอดผัดพริกหม่าล่าแล้วเราไปดูเครื่องปรุงกันไหมเครื่องปรุงนี่สำคัญเลยนะอันนี้เครื่องปรุงส่วนหนึ่งใช่ไหมต้องมีซอสซอสนิดนึงด้วยซอสซี่ มาครับแล้วสุดท้ายนะครับทำอาหารจีนก็ หนีไม่พ้นจริงๆสำหรับเครื่องปรุงที่เป็นระดับที่ว่าลูกค้ากิตติมศักดิ์ของเรานะครับผมสนับสนุนเรามา ตลอดที่ทำช่อง COOKKIMAO ครับผมซอสหอยนางรมตาคุกกี้สามตัวคุณดูเชลยิ่งใหญ่ไหมเต็มตะการตา แต่ว่าคุณดูเห็นอะไรไหมมันดูแบบมันเหมือนกันคล้ายๆกันไปหมดไหม
อืม
ระวังนะครับของเลียนแบบระวังนะ ของแท้ต้องเป็นไงครับสามตัวเท่านั้นนี่คุณดูสี
สามตัวเท่านั้น โลโก้แบบนี้
อ่ะแล้วก็ซอสหอยนางรมตาคุกกี้สามตัวอ่ะคุณดูผลิตภัณฑ์เนี้ยถ้าให้ชัวร์นี่ดูคุณดูนี่บริษัท ผลิตอาหารสมบูรณ์ เขาเรียกว่าผลิตภัณฑ์อาหารสมบูรณ์จำกัดนี่ของแท้ก็คือนี้ นะครับแน่นอนผมใช้มาตลอดนะไปไหมเหมาไปเลยไหม
เอาไปทั้งหมดเลยปะ
คือเพื่อนๆบอกว่าหายากนะส่วนใหญ่นะ
เหมือนนี้เริ่มง่ายขึ้น
คือถ้า คือที่เราอยู่ที่บางบอนใช่ไหม
อืม
มันจะเห็นชัด แต่ที่อื่นน่ะมันจะประมาณครึ่งล็อกถ้าไปแมคโครอื่นนะแต่ก็ยังมีอยู่แน่นอนนะครับระวังของปลอมนะจ๊ะโอเคไหม
อืม ไปหยิบไปเอากี่อัน
สองอันพอไหม
กี่คนเนี่ย
นี่มึงทำกี่กินกี่คนเนี่ย ไปเลยไหมใช้วินไหม
ไปไป ไปไป
ไปครับเดี๋ยวไปเจอกันในครัวครับผมลุย สวัสดีครับ ไม่ต้องเปิดแล้วเพราะว่าวันนี้คือต่อจากวันนั้นใช่ไหม
ใช่
วันนี้ก็มาอีกวันแล้วนะครับผมนี่ ปลายังสดอยู่เลยนะที่ไปซื้อมาเห็นป่ะโอ้โหแทบดิ้นได้เลยก็แย่แล้วหั่นเป็นเต๋านะครับวันนี้เรามาทำปลากระพงทอด
ใช่เปล่า
ผัดมันฝรั่งหม่าล่าเคยกินไหม
ไม่เคยไม่เคยได้ยินชื่อ
ปกติมันฝรั่งอ่ะเอาไปทอดผัดหม่าล่าอร่อย
อ่า
แต่เพิ่มเนื้อสัตว์ได้เพิ่มไก่ได้เพิ่มปลาได้แต่คล้ายๆอะไรรู้ไหมไก่ผัด
มัน
ไก่ผัด
เป็นน้ำม่วงเหรอ
ไก่ผัดพริกไม่ใช่ ไก่ผัดพริกหม่าล่าเคยเห็นป่ะที่เขาคั่วคั่วกันอ่ะ
อ๋ออ๋ออ๋อนึกนึกภาพออกแล้ว
อ่าที่ต้องใช้แน่ๆเลยก็คือมันฝรั่งเมื่อกี้ผมไปแช่ไอ้นี่มานะต้มใส่ชู
ช่วยอะไรอ่ะ
ให้หนังมันตึงหน่อยเวลาทอดหนังมันจะไม่เหี่ยว
เอาเหรอ แล้วถ้าเป็นไฟรายเกี่ยวไหม
เขาแช่ทุกที่
อ๋อแช่อยู่แล้ว
ต้องแช่เป็น process ที่ต้องแช่น้ำผสมน้ำใส่ชูให้หนังไม่เหี่ยวนะ
อ๋อ
แล้วก็เนื้อปลาหั่นเป็นเต๋าเหมือนกันจะได้กินคู่กันนะชงเจียต้องใส่ไม่ใช่ชงเจียเนี่ยเขาวางเจียนะก็คือหม่าล่าใช้สีเขียวมันจะชาพริกแห้ง
อืม หอมหอม
ขิงกระเทียมหอมแดงถั่วลิสงอันนี้ผงหม่าล่าสำเร็จรูปนะไปซื้อได้ มีก็ใส่ไม่มีไม่ต้องใส่นะแล้วก็ขาดได้เลยก็คือซอสหอยนางรมตาโดมกี้สามตัวผมบอกเลยว่าเมนูนี้เป็นสุดยอดกับแกมเอาเลยไหม
ไป
ไปครับไปผัดนี้ก่อน ไปครับ เออทอดมันฝรั่งไปเลยนะ ตัวจีนต้องไฟแรงๆหน่อย ดูดิ เราทอดสองรอบนะครับต้องแช่ก่อน
มันจะกรอบเลยป่ะแบบเป็นไฟรายเลยป่ะ
ไม่กรอบครับมันจะนุ่มๆคือทอดแบบเฟรนช์ฟรายอ่ะมัน
อ๋อ
มันต้องเอาไปทำแบบว่าสมมุติว่าทอดรอบแรกแล้วก็เอาไปแบบเขาเรียกว่า เอาไปตากให้มันแห้งสนิทแล้วก็มาทอดรอบสอง
อืม
อ่านี่ทอดให้สุกรอบแรกทอดให้สุก คุณเคยกินว่ามันผัดมันฝรั่งอ่ะ
ไม่เคย
เห็นบอกมึงอยากกินแบบที่เป็นเส้นๆใช่ไหม
ใช่แต่อันนั้นมันผัดไหมหรือว่ามันมันต้มวะ
เขาไปลวกเสร็จแล้วมาผัดแบบผัดแบบว่าใส่น้ำเกลืออะไรพวกเนี้ย
อืม
ง่ายๆอ่ะเราทอดมันฝรั่งทอดปลาเสร็จแล้วผัดทีเดียวนะผมบอกเลยเมนูนี้โคตรกับแกล้มผมบอกให้ถ้าคุณอยากได้ texture กรอบๆใช่ไหมคุณเอาฝรั่งชุบแป้งทอดได้
อ๋อ
ทุกวันนี้เขาก็ทำกันเห็นป่ะ
ก็ดีนะ
เออแต่ว่าอันเนี้ยเดี๋ยวเขาเอาปลาชุบแป้งทอดแล้วไงเพราะนั้นเราก็มันฝรั่งไม่ต้องชุบหรอกผัดเป็นเต่าจะได้สุกง่ายๆหน่อย
อืม อ่าอ่า
นะครับเดี๋ยวขึ้นรอบแรกก่อนนะ อ่าพักไว้ก่อน เราจะ reheat มัน ด้วยไฟแรงอีกรอบหนึ่งให้มันกรอบ แต่ก่อน reheat เราจะทอดปลาก่อน จะได้ reheat พร้อมกันนี่นะครับปลานะปรุงรสนิดหน่อยนี่เกลือพริกไทยใช่ป่ะนะนี่เกลือนี่เกลือเสร็จเกลือนิดนึง อ่าไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องรสชาติเยอะนะครับ แล้วก็เราก็คลุกแป้งแป้งที่ผมผสมมาแล้วนะ ใส่แป้งนี้เลย รอแป๊บนึงนะนี่ รอมันกรอบหน่อยแล้วค่อยไปเกลี่ยมันมันเละนะ ไฟแรงได้เลยนะครับทอดปลาพวกนี้ ไฟแรงเพราะว่าเราหั่นเป็นเต๋าแล้ว เริ่มได้แล้วนะ สุกแล้วแน่นอนเพราะว่า
เสียงกรอบแล้วนะ
ปลาเราเป็นเต๋าปลาเราเป็นเต๋าแล้ว เสร็จแล้วก็ไฟแรงๆนี่นะใส่นี่ต่อเลยครับมันฝรั่ง ปึ๊บอ่า มันฝรั่งรอบสองนี่ให้กรอบนะความคาดหวังแต่อย่างระวังมือใต้นะใส่ปลาไป โอเค
ดูดีว่ะ
นี่ กรุบกรอบๆมีกรอบผสมนิ่มนะ โอเคเดี๋ยวว่าเริ่มได้แล้ว หลายหลากหลาย texture นะตอนนี้
ไปผัดต่อแล้วมันจะมันจะนิ่มป่ะ
ผัดต่อจะไม่นิ่มเพราะเราจะไม่เราใส่ต้นหอยนิดเดียว แต่ว่าตัวที่ตัวที่ทำให้มีรสชาติก็คือพวกผงปรุงรสโอเคไป ผัดเลยนะ ขิง กระเทียมพริกหอมแดงนะ ใส่น้ำมันหน่อย มามาดูนะนี่กระเทียมนะครับ ผัดเยอะนะใส่เยอะได้ ขิงนะ หอมแดงนะ พริกแห้ง แล้วก็ชวงเจียก็คือหม่าล่าแล้วนะ ถั่วใส่ทีหลัง
จะผงอะผงโรยเหรอ
ผงโรยทีหลังครับผัดนี้ให้หอมก่อน พวกนี้นี่คือผัดปุ๊บคุณได้กินหม่าล่าเลยปะ
มาแล้วเนี่ย
มาเลย
เริ่มแสบตาแล้วเนี่ย
ไม่แสบตาเลย ผมบอกเลยอร่อยมากพวกนี้ เพื่อให้มันอรรถรสดีนะครับเราจะใส่ ซอสหอยนางรมตาน้ำกี้สามตัวนิดหน่อย ใส่เท่านี้พอนะ แค่นี้ก็นัวแล้วครับบอกเลยใส่เข้าไป
ของแม่เรียวแล้ว
คุณตุ๊กขอเหล้าจีนหน่อยครับ
เราจี
สำคัญคือเหล้าจีนด้วยอีกอย่าง เราต้องให้ซอสโดนน้ำมันนะอันนี้ให้ซอสตื่นนะ อย่าให้ซอสตื่น พอเริ่มสุกเริ่มหอมมาเหล้าจีนใส่เลยครับ หอมไหม
มาแล้วมาแล้วเริ่มจีนแล้ว
เฮ้ยพี่แฉะไม่แฉะครับ พอใส่อันนี้ปุ๊บหายแฉะผมบอกเลย คุณดู ใส่ถั่ว แล้วก็ใส่ผงปรุงรสครับ ใส่ไปเลยตรงนี้ พอทุกอย่างสุกแล้วเนี่ย เราทำอะไรก็ง่ายหมดนะ ดูดิ ชิมหน่อยแล้วโดยต้นหอมเสิร์ฟเลยครับ
จบเลยปะ ใส่ผงชูรสยัง
อยู่ในผง ต้องมีต้นหอมก่อน
นี่นะ
ลองดูครับ
มีมาบ้างไหมอะผักอะ
พอยัง
อุ้ย อร่อยว่ะ
นะ เค็มๆหอมๆมันๆเอาผงอีกไหม
โคตรกับแก้มอ่ะ ได้นิดนึงมาล้างหน่อย
เอาอีกหน่อยว่าหลังๆติดผงชูรสนะโป้ เอาละ สุดรสทั้งนั้น
จบ
นี่ครับ ไปเสิร์ฟ บางคนสงสัยบอกว่าเดี๋ยวนี้ COOKKIMAO กักหรือเปล่า อันนี้ใช่ไหมเดี๋ยวทำจะขึ้นให้ ปิ้งตาไหลได้ตาไหลอดนะครับผมมาน่ากินไหม
เออ
คุณดูปลาคุณดูปลา ปลานี่นะ
ดูแพงนะ
ดูแพงกินมันฝรั่งมีชงมีแบบหม่าล่า อร่อยรสชาติเค็มปลาเล่มปลาแรมเผ็ดร้อนหอม
คนดูบอกเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยดื่มเลยบอกแล้วไหมพรุ่งนี้พรุ่งนี้ไปไหน
ไม่ค่อยดื่มเพราะว่าอะไรไหม ไปผ่ากระเพาะต้องหยุดดื่มกี่เดือนนะ
สองเดือน
หยุดดื่มสองเดือนเพื่อนๆไหวเพื่ออนาคตนะ
ไหวไหม
จะกลับมาผอมเท่ๆไงนะฮะ
ขอมาทำอะไรก่อนอย่างแรกอย่างแรกทำอะไรอ่ะ
ฮะ ฮะ ตีกะลี่เฮ้ย ทำงาน
อ่า
เฮ้ยอร่อยจริงว่ะโป้ง ยิ่งยิ่งเป็นยิ่งเป็นมันฝรั่งลองกินเนี่ย
ดีจริง
ยิ่งเป็นมันฝรั่งยิ่งอร่อย นั้นปลา
มองไม่เห็นอ่านี่ ชึบ
พอเป็นมันฝรั่งปุ๊บมันแบบเข้ากับหม่าล่า
อืม
นะ
ก็เหลือ
ทำง่ายปะ
เดี๋ยวด้วย
ง่ายมากเพื่อนๆใครอยากไปทำไปลองทำดู
จริงๆถ้าไม่ปลาก็เป็นหมูเป็นไก่ได้ปะ
หมูไก่เนื้อได้หมดผักกับมันฝรั่ง
เออทำทำง่ายนะทำเร็ว
ง่ายกับแก้ฉันดีปะ
อืม
สุดยอดครับกลับมาทำอาหารอีกแล้วเดี๋ยวพอผ่าเสร็จเอามาทำอาหารแบบคีนๆกันไหม
ก็ดีนะ
ลองดูนะฝากกดไลค์กดแชร์ subscribe นะครับเจอกันคลิปหน้านะครับอย่าลืมนะ ซอสแห่งรมตันก็วิ่งสามตัวครับผม ผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการขอบคุณครับ